สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มาถึงบ้านสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็คือเซฟเตียวหำแปดในคลิปแต่ปีก่อนที่มาทำลาบเป็ด เดี๋ยวยังมีได้คลิปหำแปดนะ เดี๋ยวสิตัดมาแปะไว้นะครับเนาะคลิปหำแปดเฮ็ดอยู่นี่เลยหำแปด เซฟซีเป็นคนถ่าย มารอบนี้เซฟข้างก็เด็บๆเถอะวะ จัดหนักวะ <laughs> เอาอยู่เครื่องดื่มนะไปเอาไปเส้น
เอาหรอวะ
เด่นใหญ่
มันมีข้าวใหม่เส้นเนาะเอาเงินสดก็ได้ซะ
เส้นเส้นเส้นหล่น
เออเส้นโน้ตบอกเออเส้นจ่ายทีเดียวไว้ที่เนาะ
ก็ให้เส้นน่ะ อืม
โอ้ยบ่บ่บ่หนาเกียนเนาะ
มาจากเกาหลีก็เลยเป็นเส้นที่นี่
โอ้เพื่อนข้างนะครับเนาะเพื่อนข้างนั่นเลย
อืม
มื้อนี้มันสิมารังสรรค์เมนูลาบเป็ดให้กินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้เป็ดนี่ถ่ายรูปเป็ดมาให้เบิ่งพร้อมโอ้ยมาให้กูเลือกบ่
บ่ได้ยานบ่เชื่อเนาะ
ว่า โอ้ก็เชื่ออยู่ ฮะ
เอายังไง
เดี๋ยวแต่โตเลยเฮ้ย เฮาบ่กินเฮา
เอาเบียร์มาเลยสองสามขวด
อืม เดี๋ยวสองสามขวด
เบียร์สามขวด
เข้ายัง
เหลือหันกับเราคนใหญ่ เหลือ
พามาเบิ่งต้นไม้หน้าเฮือนครับ สวยๆ ขายห้าพันครับนี่กระถางห้าพันมายุกก็เลยครับ ใครสนใจกระถางนะห้าพัน มาเอาเลยนะเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวมันลายอยู่
อันนี้มาดูรถมอเตอร์ไซค์ผมอย่างเลื่อมเห็นไหม สั่งสีด่างให้ปีหนึ่งเนี่ยนี่ ปีหนึ่งเนาะขี้พุ่นมาเขาได้เนี่ยห่อทุงเนาะ
แม่นซีนมาอย่างดี
เออเรียกแต่หูดสิบนะแบบหูดสิบบ่วะรวบรวบรวมเสี้ยนเลยนี่
โอ้ยบอกชื่อ
มีแต่บรรดาเสี้ยน
โดด
ถือกล่องถือกล่องเว่าวด้วย
เฮ้ยกล่อง
ลองลองจินตนาการมาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยฮะ
กล่องบ่รอบ่เลยเลยกล่องอะไร
แม่นเป็นคนเด้อ
กล่องรอๆนะกลัวเฮ้ยเนาะ บ่เฮ็ดให้เขาคือทั้งหมดได้แหละนี่นะ
เพื่อนข้างเดี๋ยวอัน ที่แรกว่าเฮ็ดอยู่เห็นคนในไลน์ก็บ่เฮ็ดดอกว่ะ
วางวางนี่บ่
หน่วยตี
เอาตี
นี่ โอ้เพื่อนข้างเราดกคักเลยต้องใช้บริหารนิ้วดู
มักดกเลยเพิ่นนี่
อืม โอ้ตอนถ่ายรูปใหญ่ๆเนาะเนาะทุกคนออกเป็นหน่อยๆเนาะเนาะ นี่นะครับให้สร้างซีถอดกล้องออกให้เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหน้าเนาะเฮาก็เลยจะเอารถมาขี่อ้อมบ้าน สดๆส่วนรถเวฟเฮาจะเอาไปใส่อันพักเท้า พักเท้า สั่งมาแต่ดนเลยครับบ่ได้เอามาเฮ็ด
มันเป็นน็อตแบบล็อกเนี่ยมันเลยก็เลย
กล่องอันนี้ก็จักมีหยังข้างในนะครับพี่น้องเนาะมาสำรวจเบิ่งลืมเลยได้ปีนึงเหรอเนาะ
มีกระป๋องออกหรือบ่
โอ้ย ปาดพ่อแม่งกันพี่น้องพ่อแม่งกระจาน
มีดที่หันเพื่อ
โอ้ยพี่เด้อ โดดเซียนแบ่งเนาะพ่อมจังได๋ <laughs> มีดอีกบาดนี่
ตัวนี้ว่า
ค่ะกุญแจ
ฮะ
กุญแจ
เป็น
ครับนี่อุปกรณ์ไปสวนข่อยได้นี่ หมักสีน้ำเงินนะครับเนาะก็เลย แต่งเป็นสีน้ำเงิน ยินดีต้อนรับ พี่โจนะครับโอ้ยสื่อ
ไม่ได้ แกรอให้เนี่ย
สื่อเรามาทาแล้วสื่อเรามาทาแล้ว
แกรอให้เนี่ย
โอ้เจ้าเราวะ
อุ้ย
จำได้ปะซีเจ้าทายห้ำเปลี่ยนมันบางคันนะ แต่เออ
เที่ยวห้องแปด
ข่อยก็บ่ได้หัวมาเบิ่งคลิปก่อนมาเบิ่งคลิปน้ำลังนะดนๆข่อยเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิมาเทศหลังจากให้ทางสีถอดกล้องออกเดี๋ยวเฮาสิไปเสื้อไผ่เจแนนนะครับพี่น้องเนาะ เฮาจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเสื้อไผ่เจแนน เที่ยวเที่ยวมาขึ้นมามา มาถือกล่องให้เฮาเนี่ย
ตีว่าพี่ดอกพี่เดี๋ยวนี้ บอกว่าบ่ย่านพี่
เสื้อไผ่เจแนนก็เฮ้ย บ่ซื้อได้มือมือใหม่ยังซื้อฮะ ถือมาถือมาเฮาสิบอกว่าถือจังไดนะ
ถือที่นี่บ่
บ่บ่บ่ เออถือไป
นี่บ่ นี่บ่
เออ ถ้าคอนเทนต์เนาะถือตรงๆเนี้ยนี่เออ พาพาขี่รถอ้อมบ้านก็แล้วเนาะ โอ้ตายรถบ่ได้ขี่แต่โดน ถือสูงๆเออ
นี่บ่
ฮะ หัวจะเขินบ่ เอารถมันมีเบรกด้วยนะ
โอ้ยเบิ่งดอก
โอ้รถเบรกเบิด
เออจอดงาบุ
ฮะ
จอดงาบุ
โอ้มาเซอร์ไพรส์เจ้าได้นะ ฮะ มามาหอนบางยาเนี่ย โอ้รถกับเขายังยากแค่ห่างเลย ก็คือหัว โอ้ย มืออื่นได้ที่มาซื้อมือนี้มาเล่นน้ำซื้อ ว่ามือนี้กำลังพากันลาบเป็ดอยู่นะ มาถ่ายถ่ายคลิปอยู่ลง YouTube ก่อนเนี่ยนะครับตำบักหุ่งเจแน่นเนี่ยลืมเล่าอะไรดี มาหอดบ้านก็แวะมาเลยแต่ว่าหับบ่ซื้อมืออื่นมืออื่นครับผม เออนี่แหละแซ่บแห้งลืมบ่ลงอยู่ดี ถามเขาอยู่เมื่อกี้เราเราอยู่เราเปิดร้านอยู่ว่าไปไปยามกันว่า
ตำกล้วยตำกล้วย
เออ
มือนี่ตำกล้วย
ลาบเป็ดพี่อยู่เพื่อน
นี่ล่ะเป็ดป่ะ
ก็เพียงเขากินเหล้าเลยเนาะ
เอาก็
จังอยู่บ่หวาน
ก็กินแต่เป็ดนั่นแหล้ว
นี่เพื่อนข้างอย่างนั้นหรอเป็ดน้องพญานาคนี่ พญานาคแค่ยัง
บ่
พญานาค
เออจัดให้ดอก
เขาอยู่ไหนอ่ะนี่
ครับไปโรงเรียนปะ
ออกเราเขาพญานาค
หาตัวหาผู้สาวเนี่ย
นี่ไอ้นี่
อยู่เพื่อนคะ ขอยไปหาเบิ่ง หาเบิ่งสาวเล็กหน่อยก่อน
ก็เอาดิ
มาฝากมือจะมาเอาเนาะ พาเที่ยวอันเนี้ยครับเนาะ พาเที่ยวไปต่ออันเด็กๆก็ เขาจะมาจับเขาติ
ไปขามสั่นบ่วะ
ฮะ
ขามสั่นบ่
บ่เฮาเบิ่นแง่งออกตัวก็ได้มันเสียงดังเด้เฮา รถบ่ได้มีเบรกก็ลืมวะมันเนี่ยผู้สาวกรีดนั่น
ดีใจที่ว่าพี่โกย
ไอ้ไอ้เที่ยวรออยู่วะผู้สาวไอ้เที่ยวรออยู่วะ
ไอ้แบงไอ้แบง
ไอ้เที่ยวรออยู่วะ
ไอ้แบง
ลืมลืมบ่มีเบรกเลยลืม
อ่ะ
คือปัญหาไง
สนามอยู่ไส
เออพา พาไปซื้อให้
เออเที่ยวซื้อเราที่ไปนี่ได้
ฮะ
ไปเด่นน้ำ
เฮ้ยไปหาไปซื้อ
เออ ไป หอดเทือนจังซี่
ไปซื้อได้นี่แหละ
บ่บ่เที่ยวซื่อรถมันมีเบรกรถมันมีเบรก
ตาเยี่ยนไหนวะ
พอจะไปนี่ได้บ่ได้
แล้วคอยคอยก็เมื่อเฮือน
เออพร้อมกันปะ
เอาไปได้ขึ้นไหนมา
เดียวนี้ได้ มาสะบ้านสุกกับเมื่อได้ มากินลาบเป็ดได้เนี่ยนั่งเครื่องบินมากินลาบเป็ดเนาะ รถมันมีเบรกก็เกือบตาย ฮะ เบรกหลังบ่มี
ไปของหน้าดิ
บ่นะไป
เรียนแล้วนี่
พาเที่ยวไปเที่ยวสาวโรงเรียน เล็กหน่อยยิ้มยิ้มแท้
แล้ว
อีกก็ไม่ไหวนะ
เขา
เขาวัวอะไรอย่างเงี้ยเลย
โอ้เสียนข้างนะครับเนาะอันนี้เนาะ เราหมักหัวด้วยเนี่ยโอ้แมนบอกพิษเราหมักหีโอ้แมน
โอ้หัวหัว
หัวหัวถึงแล้วเนาะ
นี่บ่ปานใด
ดีได้ไม่ใช่ไง
เอาล่างให้ก่อนให้หน่อย
ติดเหลืองเนี่ยเนาะเนาะสมัยเขาให้เบอร์ได้เนาะเนาะแต่เฮาบ่สนใจเนาะเฮาบ่ได้สร้างได้ใดเนาะ
เฮ็ดกินแบบว่าเขาแบบว่าเขา
นี่นะครับ
ข้าเฮ็ดนี่กินแบบว่าพวกกี่เรา
นี่นะครับวิสกี้ไทยแลนด์ นี่นะครับวิสกี้ไทยแลนด์
มีสกี่เขา
ฮะ
หิว
ยังก่อนนะ
ได้ดีน้ำหรอบ่
ยังยังเฮ้ยมืออื่นอยู่แล้ว
เบิ่งกัน
มันสิมาหกหลอนไปมื้อนั้น
รถรถหลอกม้อนไป
อ่ะ
เฮ็ดมันก็ต้องโบกบักสี่สิบดีกรีก่อน เจ้าได้เบิ่งสิบโตขี้โพอ่างลางอยู่เฮ้ยสิ
คุณชวนเขามาเลยพี่
ฮะ
คุณชวนเขาได้นะ
อ๋อ
คุณชวนเมโร่ก็ได้นะ
เจ้าได้เบิ่งเซฟโตขี้โพโผอ่างลางอยู่
ไป
เซฟโตขี้โพอ่างลางแสดงว่าบ่ฮู้จักซะถ้าเว้า
จักหูจัก
เบิ่งแล้ววะ
หูจักบักพัดงูเห่าน่ะ
พัดฮีงัว
เออมีเบิดแล้วมันเฮ็ดน่ะ
บอกบอกเฮ็ดดีเฮ็ดดีหิวอ่ะ
แม่นหลังยิงว่ะ
เออเซฟโตกี่โมงล่ะ
เฮ็ดหิวอ่ะจะลอง
แล้วว่ากันนั่น
ล้วนล้านจักหน่อยน่ะ
คิงคิงเนี่ยเขาเบิ่งน่ะ
เออ
ให้คิงน่ะ
แหกเที่ยวให้โลกก็บักชี้น่ะ
เบิ่ง
ต้องผม ตายตายไปเอาไปหนาเขากินบ่
ข่อยก็บ่ได้ฮู้เนาะว่ามันเป็นอะไรพวกนี้มันเถียงกันเนาะนี่เอ๊ะคือมีขนัง
บ่ได้แต่เกาเป็ดอันขั้วแต่ละโตบ่ทันได้เห็นไข่ลังเถื่อ
อืม อืม
เออเป็ดปักกิ่งบัดบัดมีไข่ลังไงแบบนี้เนาะ
ปกติบ่มีบ่เฮ้ย
บ่บ่
เป็ดเป็ดปกติเฮานี่
เออปกเป็ด
อืม
หน่อยนะ
ปกติบ่บ่บ่
แสดงว่า
มีก็บ่ใหญ่
เป็ดผิดปกติแล้วหน่อยๆเนาะ
โอ้ยมันเป็นสายพันธุ์มัน
เออแสดงว่าตรงของเราน่ะสิ
โตท้ายก็เจ้าท้ายก็
เป็นเบิดสองตัวได้บ่เอาครับ
เอาเอาเอาแป้งมาทามาเถอะนี่กว่า
บ่บ่บ่ไปหาท่าพวกเซียนดังเขาบ่เห็นท่า
ไปโยมแรง
มื้อแลงบ่ไปนอนนอนข่อยท่านได้พักผ่อนอยู่
บ่ได้เอาไปเรียนนี่
เป็นเพียงก็กินเหล้าก็ได้สัมผัสเนี่ย
มัน
เมาเราเกือบตกองศาเนี่ยไปออกเรา
อืม อ่าไปสาบาน สาบาน
บ่ได้บ่สาบานหรอก
ไปกินน้ำบ่
ออกพรรออกพรรษา
อ๋อเขาท่อนสาเนาะ
ออกพรรษาเป็นยังไง
เขาอืม อืม มีเมนูกีทาบัว กีทาบัวนี้ต้อง ถ้า
บอกภาษาเกาหลีบอกไม่ได้เฉยๆภาษาบี
มันบ่มีแล้วเฮ้ยเอาดิ
สัตว์โลก
นี่นะครับเนาะขาดบ่ได้เลย การสิลาบเป็ดนี่เฮาต้องได้หัวมาทาบีเนาะมันจังสิแซ่บนี่แซ่บสุดเลยนี่ ขมๆ
สุดของยายหายเมื่อย
เพื่อนข้างเพิ่นทักมาแต่เช้าเนาะครับเนาะมื้อเช้านี้ ข่อยนอนกำลังสะดึมสะดือมันทักมาจ้างนี่เออสิมื้อสิพาไปเที่ยวหอเกี่ยวซั่นโอ้มันมีจ้างว่าหอเกี่ยว ก็เลยมื้ออื่นจังสิดูกันเนาะ
หาตวนได้มา หาตวนนอนร่มนะ
ปอบดำนะ
มาถ่ายรูปห้องเกี่ยวเนี่ย
บ่แล้ว
มาดำฝ่ายได้เป็นคนบอก
บ่ ไปมองเมียสดมองเขาตีเขาหน่อย
เขายังเปิดอยู่ดิเฮ้ย
ไปไหมบ้านนี่
บ่บ่
ไปมองเขาตีเขาหน่อยตีขึ้นเด้อ
โอ้อันบอกว่าไปหอเกี่ยวเพิ่นน่ะบ่ปากใครสิซีเพิ่นบ่อยากออกชื่อ มาคั่งข่อยสิข่อยสิเบลอไว้ดอกคลิปอันตอนนี้ข่อยสิตัดเสียงออกข่อยก็
โอ้กับ
เพิ่งมาเนาะข่อยก็สิ
เออคันว่าไปเที่ยวไปยังกังเว้นเนาะไปฮอด
ไปขึ้นไปเบิ่งขึ้นรีบขึ้นไปเบิ่งเนาะเบิ่งวิวล่ะว่า
สั่นแหละ
เออ
ไปส่องน้ำโค้งบ่
อืมมันมีกล้องไว้เทิงๆนั่น
หรือใดซะ
เออ
คือเว้าแหละ
อืม
ตอนกลางคืนเห็นอยู่เลย
<laughs> จังว่าบ่มันคือเขาใส่กล่องกล่องแสงเขียวๆน่ะบ่
เออยันแม่นอยู่เฮาก็บ่เคยไปเทื่อได้ยินแต่หมู่เว้า
โอ้ อืม ช่องกล่องกล้องช่องหีโอ้บ่แม่น
เบิ่งได้กว่า
ปากบ่ได้อันนั้น <laughs> เออตัดออกเด้อเดี๋ยวตัดออกตัดออกเขาจะไปกินอันกินอันนั้นกินจิ้มจุ่มหมูกระทะมันจะฮ้อนเนาะเฮ้ยเนาะ
กว่าบาทค่าประกัน
เนาะ
กินย่ำกินเยิ่มไปซั่นเนาะเฮ้ย
ค่าประกันภาษีแต่ละปีโอ้ยได้
ยังอยู่ในกล่องอยู่บ่เลยนี่
มีร้านพรีเมียมด้วยนะมีร้านเนื้อพรีเมียมได้ครับ
อยู่อยู่เฮ้ย ฮะ บ่เฮ้ยข่อยต้องการแบบนั่งริมโขงกินตำบักหุ่งไปซะ
เออร้านเนื้อนี่หันแหละริมโค้งนั่นแหละ
อืม
มีร้านเนื้อพรีเมียมได้เสมอ
บ่แทงน้ำเขาบ่หน่อย เออ
ตายแล้วพี่
โอ้สิว่าเอาก็นึกว่าญาติเมียเห็นแม่นติอุตส่าห์ลบกล้องให้เด้อ ไปเบิ่งเด้อ YouTube สิส่งให้เด้อ
อยากเมียที่มาอยู่นี่
เออจะมาสิอยู่ได้เนาะ เที่ยวตัวตัวกินอยู่ที่เหล่านะ
กินเหรอ
เอาแต่ก่อนนั่นตัวคือกินบ่ได้แต่มีส่วงหนึ่งนะ
นะพักเนี่ย
อ๋ออันนี้ปกติเนาะเขาหมดปกติเนาะ
ตายเขาโรงพยาบาลเนี่ยน่ะ
อืม ก็ได้ยินข่าวว่า เขาโรงพยาบาลแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะคือเก่า
โอ้เป็นหยังธรรมดาทดสอบ
อืม ร่างกายมันเริ่มชินแล้วเนาะ
ธรรมดามันเกิดแก่เจ็บตายไปก็โดน
อืม อืมแม่น
รักษา
ปล่อยครับเศร้ากินเหล้าได้พี่สองเดือน เชฟเข้มจัดให้ครับมื้อนี้ แซ่บ สูตรได้ก็
เอาตัวใส่น้ำมันที่เลย
อ๋อที่เอาเดือดมาผสมน้ำอันนี้บ่
พูดถึงไอ้ ไอ้ลาบนะวะ
แม่น
มึงใส่น้ำมัน
มันจะมือสมังเนาะครับเนาะอยู่นี่เนาะ
มึงทายไปบ่ให้โดคน
โอ้มันจะติดเขา อ๋อก็สิแสบเนาะพี่เนาะเป็นไรหวานเจี๊ยบอยู่บ่ อีกสี่ปีพี่ข่อยมาอีกสี่ปีจบเลยเกาหลีนี่
บัดนี้การไปเมืองนอกนี่ดีกว่าอยู่เมืองไทยอยู่บ่
ดีเฮ้ย มันได้เงินหลายสำนั่นแหละเฮ็ดงานน่ะเมื่อยเฮ็ดงานนี่ ซ้ำกันได้เฮ็ดงานอยู่ไทยนะ
เมื่อยจำกันแต่ว่า
ได้
ได้เงินหลายกว่า
เออเมื่อยซ้ำกันได้เงินหลายกว่า
แสดง
โอกาสนะคนดี
แต่ว่ามีเรื่องของดี ว่าตะเวนพิษตรวจกับบุรีสินะของไม้เฮาน่ะ ผู้ตั้งใจเก็บมันได้เงินนะ
มีเงินกลับบ้านมาเลยก็มี
นั่นแหละจังว่าเอาจังว่าเว้าเลยนะแต่ว่าเพิ่นน่ะบัดโอ้ยร่ำกูมักสินะ
แถวลานไทยเขาเขาให้เส้นเปิดเส้นเบิด
บ่แม่นสินะ
เส้นคนให้ยืมเงิน
ยืมเงินดอกมันเป็นแบบว่าเฮ็ดได้ก็ได้นี่นะ
โอ้แม่นอันมีผับบาร์ยังมีเบิดทุกอย่างคืออยู่ไทยนี่ร้านทองร้านไทยบ่เจ้าห้ามใจตัวเองได้บ่ อืม
แม่งกลัวอยู่
อะไรทั้งไป
เจ้าอยากได้เงิน
ฮะ
จะซ้ำจะซ้ำหน่อย
โอ้ก็ทำหน่อยโพดโอ้บ่ทันเลยแหละ
มาหันเลยเลย
มีซำนี้บ่พอดีแล้วซั่น
เรื่องนี้
อืม อย่าลืมใส่หนังเด้อเนาะ เป็ด
เยี่ยมมาใส่ด้วย
ซับๆคนในนั้นเป็นก่อนได้นะ หอมๆเลยครับหอมๆเลยพี่น้องเลย นี่แหละสูตรลาบเป็ดมุกดาหารนี่แต่ละหมองก็เฮ็ดบ่คือกันได้อันคนไปเฮ็ดงานนำกันมันหลายสูตรได้อยู่พุ่นนะ เออ ลาบเป็ดมุกดาหาร สุดท้ายก็บ่ได้เกี่ยวกันดอกสูตรใดนะมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบเด้อ เป็ดไทยมันแซ่บบัดนี้อยู่หั่นนะโอ้ลาบไปลาบมากก็สั่งร้านอาหารกินก็บ่แซ่บ
โอเค
มันเป็นน้ำเนื้อเป็ด โอ้โอ้
นี่น้องเขียว
ลองเบิ่ง ทดลองความสดของมาระนะครับ
บ่อย
ทดลองความสดของมาระ
บัดสิ้นเดือนมาก
อืมแต่การเลย ใต้มือของใครอีกแล้วพี่น้องไอ้ข่อยเอามาใส่เที่ยวเสียบเลย
ได้ทำแข่ง
อ๋อเขาเจ้าซื้อมาบ่
จิ้มหนูเอา
ว่าตอนนั้นกู
เรื่อย
เซ็นกับบ้านแม่นะ
เดี๋ยวหรอวะ เดี๋ยวข่อยชิมนะ
เอาจองจองพิมพ์ด้วย
ชิมลาบเป็ดก่อนนะพี่น้องนะ
ใส่เลือด
อืมโอเคโอเค very good very good ครับเนาะใส่เดือดลงไปเนาะ
เนื้อเป็ด
อืม
ตัวนั้นบ่ใส่ เดี๋ยวสุกเลยเลย
นี่เด้อ ประเทศอื่นบ่ได้กินนะประเทศอื่นนะ อืมใส่ผักเข้าไปแต่ต้มเป็ด
นี่ผัก
อืม ผักเยอะอยู่เออกินหน่อยก็แซ่บเลยนะ สดลองสดมั้งครับจากบวงหนึ่ง
ต้อยเลือด
อืม พี่น้องเลย ไปกลับเกาหลีแล้วบัดนี้ แนวบินมากินลาบเป็ดซื่อๆเนาะ แต่ง่วงกินข้าวแรงน้ำกันแซ่บๆ
อยากเอาไปครับอื่น
คันว่าได้สั้นนี่เขาก็บ่อยากกินเฮ้ย คือเห็นสมัยอันเด่นเกมเจแต้มตะกี้คือกันเขาบ่อยากคือกัน เออไม่อยากกันเนาะมันตื่นเต้นเนาะตอนนั้นเนาะ
ตักกูวันนี้
บ่เคยพอเกมเมื่อเทื่อเนาะตะกี้เนาะ <laughs> ชั่วมือนี่แบบธรรมดา
หาสามบ่
ไผๆก็หูจักนะ
ไปให้
เราเราอยู่นี่นะ
ใครเผา
เอ้า
เอาไงกินกินใหม่นี่นี่เขาไปคนเผาตะวันได้กินมึงกินใหม่อยู่
โอ้ดังดีเนาะเฮ้ย
เผาเร็วเผาเรียบร้อยเร็ว
ก็ว่าได้สั้นนี่เขาก็บ่อยากกินเฮ้ยเนาะ คือเห็นเด่นเกมร้านเจแต้มตะกี้เนาะคือกัน มันตื่นเต้นเลยเนาะ
แม่มัวนะหมูเมื่อ
เออ
มุทายมาพี่
เออ
การโฆษณาทายมาพี่จะบอก
มามา โอ้พญานาคนะครับซวยบำยาบำรุงร่างกายเห็นได้บ่แม่นบ่ไม่ใช่ของไม่ดี
ตักไปกินข้าว
นี่แล้วระว่างนั้นจอยไปทั้งหมดว่า
อยู่ไกลเลยเมื่อคืนบ่
เขาแซ่บๆนะครับมันนี้ เจ้าละพันโตเนาะอาจารย์เนาะพันโตเป็นมือสั่นเนาะ นึกว่าติดเหล่าบ่แม่น
โอ้นี่
สั่นคนละแบบ
แก้วแก้ว
ลูกบอยโมเป็นลูกต้องเลยพี่
สันซื้อเลย
โอ้ยสั้นว่า
ฮะ
จักหน่อยนี่
ฮะ
โอ้ยสั้นได้ลูกให้ลูกอะไร
อ่า
สั้นห้อง
โอ้มาสอบมือ
เอาดีๆเลยชอบ
จะได้กับไปเรานะ ของมือกัน
วันตัว
ของมือ
เขานะ
บ่มีเลยเฮ้ย
ตัวเองหยอกเขานะ
แล้วมันนี่ขโมย
สดสด
อ้
อ้าว
บ้า
สดสด
โอ้ย
หนูเคยเลย
อืม
เบิ่งก็น่ะ
เอาสิ
เนี่ย
โอ้ยขโมยจะเหรอ
เบิ่งก็น่ะ ติดตาม
ปีครับปีเกิดปี
เถื่อเถื่อเถื่อมากันนะ
เลี้ยงกันเหมือนจนได้กินอะไรกินเหล้ากัน
เป็นเรื่องเรื่องของ
อืม
พิษแต่เกิดคุณตัว
เออนี่เกิด ของกันเนี่ยนั่นก็ยากครับ
แล้วก็บอลแล้วเข้าบอลแล้ว
อย่าเผาอย่าเผาอย่าพาไปหัวเกี่ยวอยู่หัว
เด็กกู
อย่าเผาเลยเนาะ
ไปไปคนละขั้นโดด
เบิ่ง กัน
หมออะไรเราไป
อยู่คนละบ้าครับอยู่คนละบ้าโหนกัน
ไปต้นเขาอยู่ตะวันแดงมือนั่นนะ
จัดเลย
อืมเขาก็ตำรวจเยอะต้อง ไปเลยว่าตำรวจจับไว้เขาจะหนีเลย
ไปคนละขั้น
โอ้
จะกี่วันเลยแล้วกว่าอะไร
มือพักกันไฟฟ้ามากนั่น
เออ
ไฟฟ้ามาหมู่ข้างบ่
เออมอส
เบิร์ดเบิร์ดลงได้บ่
บ่อไฟฟ้า
แม่นของแม่น
บัดเลิกงานแล้ว
ต้องคือเก๋ไงเนาะ
หรือว่าเจ
เก๋